KKU-ERP ก้าวใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นสู่ Digital University มหาวิทยาลัยขอนแก่นก้าวสู่ยุคใหม่ของการบริหารจัดการทรัพยากรด้วยการเปิดตัวระบบ KKU-ERP หรือ Enterprise Resource Planning ซึ่งไม่เพียงแค่พัฒนาระบบภายในนะคะ แต่ได้แก้ไขปัญหาทางเทคนิคและลดการทำงาน และยังเพิ่มความโปร่งใสในการจัดการทรัพยากร ซึ่งก็สอดคล้องกับค่านิยม Management by Fact Responsibility และ Good Governance ของมหาวิทยาลัย และยังเป็นการเสริมสร้างทักษะด้าน Digital Skill และ Business Intelligence ให้บุคลากรอีกด้วยค่ะ
ต่อไปเนี้ย การ ทำงานในลักษณะของการสนับสนุนการผลิตบัณฑิต การบริการวิชาการ หรือการทำวิจัยเนี่ยเราใช้ดิจิตอลหมด จะไม่มีการใช้กระดาษนะอันนี้ก็เป็นระบบซึ่งมันจะทำให้การบริหารจัดการของเราเนี่ยมีความรวดเร็วคล่องตัว แล้วก็แม่นยำแล้วก็ทันการคือข้อมูลจะมันจะ real time ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าระบบนี้มันเป็นระบบที่ใหญ่และซับซ้อนมาก ระบบนี้จะมีทั้งหมด สามสิบ ส่วนงานทั้งสามสิบ ส่วนงานเนี่ยก็จะมี คณะนะวิทยาลัยเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมฮะแล้วก็มีกองที่มีฐานะเทียบเท่าคณะอีก สี่ แล้วก็มีสำนักงานอธิการบดีก็เป็น สามสิบ ส่วนงาน เราเตรียมการมามากมายพอสมควรนะถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมระดับหนึ่ง เรามีการอบรมผู้ที่รับผิดชอบระบบที่เรียกว่าเป็น Key User ก็คือเป็นคนที่เป็นคนที่ทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจัดซื้อไม่ว่าจะเป็นบัญชีการเงินต่างๆ อันนี้เราว่า Key User แต่เดิมเขาก็มีผู้ปฏิบัติงานในภายใต้หัวหน้าเขาอีกนี่เราเรียกว่า End User เราก็มีอบรมทั้ง Key User แล้วก็จะ ทยอยอบรม End User นะเพื่อให้เขาคุ้นเคย บางหน่วยงานที่เขาใช้ระบบดิจิตอลมาแต่เดิมแล้วเขาก็จะง่าย เพราะว่าเขาคุ้นชิน แต่หน่วยงานที่เดิมเนี่ยยังไม่เคยใช้ ก็เขาต้องฝึกทักษะให้มันให้มีความคุ้นเคยกับระบบที่เราทำขึ้นครับ
ระบบ KKU-ERP นี้นะคะ ได้เริ่มเปิดตัวใช้งานไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ถือเป็นก้าวแรกของมหาวิทยาลัย ในการก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัล ที่พร้อมขับเคลื่อนการศึกษาระดับสูงในประเทศและสากลค่ะ โดยมีการปรับปรุงระบบการเงิน การบัญชี และการจัดการข้อมูล ซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถของมหาวิทยาลัยในตลาดการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และไม่ใช่แค่ระบบการบริหารจัดการองค์กรเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการก้าวกระโดดสู่อนาคตของการศึกษาที่พัฒนาทั้งบุคลากรและมาตรฐานการศึกษาไปด้วยกันค่ะ